สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้พาพี่สะใภ้เพิ่นมาเฮ็ดผมลอนพี่น้องก็มาส่องเบิ่งผมเจ้าของเฮ็ดนำเพิ่นดีบ่วะเฮ็ดนำเพิ่นดีบ่วะหลังจากเห็นเพิ่นม้วนแกนผมแล้วแบบนี้เลยจ้า เพิ่นเอาลอนน่ะจะเป็นลอนขนาดกลางจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เบิ่งไปแล้วก็ม้วนขึ้นมาในลักษณะแบบนี้เลย เห็นเพิ่นเฮ็ดก็อยากเฮ็ดนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นก็เลยบอกช่างว่าเฮ็ดคือกันจ้า หลังจากนั้นก็มานอนรอสระผมพี่น้อง นอนรอสระผมแล้วก็เว้านั่นเว้านี่กันไปเรื่อยๆธรรมดาล่ะ ผู้บ่าวผู้สาวมาเฮ็ดผมก็เป็นจั่งซั้นล่ะพี่น้อง หลังจากที่นอนรอแล้วแล้วเพิ่นก็มาทำการสระผมให้เป็นที่เรียบร้อย สระแล้วแล้วก็ไปพักรอจ้ะ หลังจากพักรอสักพักหนึ่งก็จะเติมน้ำยาดัดผมแล้วก็ดัดเป็นลอนแบบนั้นเลยพี่น้องก็บ่รู้คือกันว่าดัดออกมาแล้วจะเป็นในลักษณะแบบไหน เพราะว่านี่ก็เป็นเทื่อแรกที่ดัดสไตล์แบบนี้ ตอนแรกเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมีแกนผมแบบญี่ปุ่น แต่ตัวของข้อยเอง สมัยเป็นผู้สาววัยรุ่นพู้นน่ะเพิ่นว่า สมัยนั้นดัดแกนญี่ปุ่น ผมมันบ่เป็นลอนพี่น้อง ผมมันฟู แต่รอบนี้ก็เลยบอกว่าเอาแบบโปเต้นี่เห็นเพิ่นเอิ้นว่าเป็นแบบลอนโปเต้ก็ให้เพิ่นดัดมา แต่หลังจากเฮ็ดไปแล้วสังเกตเบิ่งว่าทางฝั่งหนึ่งจะสูงอีกฝั่งหนึ่งจะต่ำ ซึ่งเพิ่นก็ว่าเอ้าฝั่งไหน เห็นบ่ฝั่งนี้ต่ำฝั่งนี้สูงบอกเพิ่นจั่งซี้ เพิ่นก็เลยว่าสิมาแกะผมฝั่งที่สูงให้มันลงไปเป็นลอนข้างล่าง เพิ่นบอกว่าด้วยความที่ว่าผมเราเป็นผมหนา แล้วถ้าเอาลอนขึ้นสูงมันจะเฮ็ดให้อ่าเหมือนกับว่าหัวเราฟู หัวเราแบบว่าดูใหญ่ดูเทอะทะดูเหมือนหัวสิงโตอิหยังประมาณเนี้ยนะ แต่ก็บอกว่ารู้สึกว่าจะมักให้ผมมันขึ้นมาหลายกว่านั้นก็เลยบอกเพิ่นบอกว่าอะอ่าคุณป้าขอร้องซะเถาะเอาส่ำอั่นหูบนดีกว่าเอาไอ้ฝั่งที่มันอยู่ข้างต่ำเนี่ยยกขึ้นมาให้มันสูงส่ำไอ้ตัวฝั่งที่มันสูงว่าจั่งซี้ เพิ่นก็เลยบอกว่าเอาจั่งซั้นก็ได้ หลังจากนั้นเพิ่นก็เฮ็ดข้างหลังก่อนแล้วเพิ่นก็มาแก้ข้างหน้าให้ให้มันเท่ากันพี่น้องม้วนขึ้นให้มันเท่ากัน หลังจากของข้อยเรียบร้อยแล้วแล้วเพิ่นก็มาล้างหัวให้พี่สะใภ้ข้อยจ้ะ ส่วนของข้อยยังอยู่เอาห่ออั่นถุงอยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะกินยากแล้วก็เฮ็ดหลังเพิ่น หลังจากนั้นพี่สะใภ้ข้อยก็ผมงามแล้วเด้พี่น้องเหลือแต่ข้อยบัดนี้ข้อยก็ต่อคิวมาเลยแต่ของข้อยผมข้อยยาวแรงแล้วเวลาตอนเปียกตอนสระน่ะมันบ่แห้งง่ายเราก็เลยเอาไดร์มาเป่าผมให้เรียบร้อย ผมก็ออกมาในทรงนี้เลยจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นเพิ่นก็มาใส่น้ำยาจับขยำยับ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 อย่างที่เห็นนั่นล่ะจ้า หลังจากที่ขยำแล้วก็เหมือนว่าจะเป็นลอนค่อนข้างที่จะสวย เราก็มาถ่ายรูปเบิ่งจักกรุ๊ปว่าดูดีบ่พี่น้อง